งไปฝึกมาเห็นไหมที่ครูให้ มันจะผันได้5เสียง ต่อไป คำว่าอะไรคะ จากอาขานมา
จาก จาก จ้า จ้า จ๋า
เสียงอะไรคะ
สามัญ
เสียงสามัญต่อไปเสียงอะไรอีกคะร้านขานร้าน
ร้าน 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 ร้านสามัญ
ร้าน ร้านเอาไหมเอาไหมอีกรอบนึง
ร้าน
อย่าเพิ่งตัดสินใจครั้งแรกครั้งที่สองโอเคไหม
ร้
ร้าน ร้าน
ร้าน
ร้าน ร้าน
ตี
หน้าเห็นไหม ลองทวนลองทวนใจเย็นเย็นเวลาที่ผันมันผันช้าช้า อ่ะต่อไป
จาก
คำว่ามาอ่ะมาผันมา มา
มา
มือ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 คะ อุ๊ยลืมไปคำว่าขาลูกขา ขาเอาไหมเอาขา
ขา
ขา ขา
ขา
ขา ขา
ตี
เอาตอบอีกสองสามสี่
ตาลี
รูปอะไรลูก รูปโทเสียงตรี รูปโทเสียงตรี ขาโอต่อไปคำว่ามา
กริยาเสียงโต
อ่ะคำว่ามา
มา มา มา
มา หมา หมา
สามัญ
ไหม อ่ะต่อคำว่า
ทาน
ทานอ่ะทาน
ทาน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 สามัญ
เสียงอะไรคะ
สามัญ
เสียงสามัญอ่ะต่อทุก
ทุกถูกทุกทุกถูกอันนี้อะไรวะอันนี้ไม่ใช่สามัญเนี่ยตรี
เอาอีกรอบนึงไม่พร้อมไม่พร้อมอ่ะทุก ถูก
ทุก
ทุก ถู
นี่ครูนิ้วเนี่ยตรี
เนี่ยตรีไม่ใช่เสียงนี้นะไม่ใช่เสียงนี้นะ อ่ะต่อไปค่ะ
มา
คำว่าอะไรคะวันวันลูกวัน
วัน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 
เสียงอะไรคะ
สามัญสามัญเอ้ย
อ่ะอีกคำหนึ่งสุดท้ายแล้วคุณค่ะ
คุณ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  ไอ้นั่นคุณนิ้วก้อยคุณ
เอาไหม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 อีกรอบหนึ่ง
คุ
คุณ คุณคุณคุณขุน เสียงอะไร
เสียงสามัญ
คุณ ขุนเห็นไหมเปลี่ยนแล้วนะคะ
สามัญ
คุณ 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 ขุนเสียงสามัญค่ะลูก อ่ะได้ไหมนี้ได้ไหมได้ เอาเก็บใส่กระเป๋าเองที่หลัง
เก็บใส่กระเป๋า
คุณแป้งไม่ได้อ่านหนังสือนะ เนี่ยที่ครูให้เนี่ยนะอันนี้ไม่ใช่ภาษาได้เหมือนกันเหรอ
ได้แล้ว
ได้อะเอามาไม่ได้อ่านนะเดี๋ยวจะให้อ่ะแล้วก็เขียนคำศัพท์ให้ครูมาละคำลองทำใส่กระดาษนี้
นี่
เนี่ยวันละคำสือ สือเสียงอะไรคะหนูหนูหนูเอาใหม่สือเอาใหม่ดังๆอ้าปากด้วยสือ สือ สือ เสียงอะไรคะเสียงอะไรคะเสียงเฮ้ยโอ้ยมันน่าจริงเลยนะคะอ่ะวันละนิดจิตแจ่มใสคุณครูจะไม่แจ่มใสคุณเหนื่อยล้าแล้ว ไป